สัญญาณ overbought นะฮะของทั้ง time frame week นะฮะ ถ้ามีอยู่เนี่ยถือไว้เพราะว่าใน time frame มันยังไม่ได้เป็นขาขึ้นเลยอยู่ที่ต่ำพี่ว่าเวียดนามยังไงก็ทะลุพันห้านะในที่สุดอ่ะการเล่นแบบนี้ไม่ถึงว่าเวียดนามเนี่ยคุณซื้ออะไร
อืม
ปกติคุณก็จะซื้อ index ใช่ไหม หรือคุณจะซื้อ
ครับ
ดี อาร์ ที่บ้านเรา อี วัน อะไรพวกเนี้ยนะครับโซนแถวเนี้ยต้องบอกว่าไม่ใช่โซนไม่ใช่โซนซื้อนะครับคุณเหมือนกันถ้าคุณเล่นระยะยาวคุณคุณรอลงมานะครับ นะแถวโซนยี่สิบห้ามันนะฮะ มันใกล้มันใกล้จะตัดเป็นขาขึ้นแล้วนะฮะ เวลาเราซื้อหุ้นให้ซื้อตอนที่มันไม่ดี นะครับเวียดนามเนี่ยเขาเจอ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มันเหมือนกับเราปี สี่สิบ แต่ปี สี่สิบ เราเจอเรื่องอสังหาริมทรัพย์ฟองสบู่เนี่ย แล้วทุนสำรองระหว่างประเทศเราที่มีอยู่ หกหมื่น ล้านเนี่ยมันเหลือ แปดร้อย ล้าน แต่ที่เวียดนามเนื่องจากว่ามี direct investment เข้าไปตลอด เขาอาจจะเจอเหมือนกันฮะแต่แต่เลยครับ แต่เขามีทุนสำรองระหว่างประเทศจาก เอฟ ดี ไอ ที่มันเข้าไปลงทุนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลับขึ้นมาก่อนนะเวลาซื้อหุ้นจำไว้นะครับ อ่าเนี่ยนี่พี่แนะนำให้ซื้อโซนเก้าร้อยแล้วถือยาวแล้วก็ ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย ไปแล้วแล้วค่อยขายนะไม่ถึงว่าคนที่คนที่เล่น index นะครับก็ถือถือไปนะครับ การเทรดการเทรดนะหรือการซื้อหุ้นผ่านกองทุนรวมในกองทุนเวียดนามเนี่ยไม่ได้อะไร พี่พูดจริงนะไม่ได้อะไรแล้วก็ขีดจำกัดเยอะซื้ออีกห้าวันอะไรก็ไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าได้ เอ็น วี ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับเล่นดีที่สุดก็คือ ดี อาร์ อี หนึ่ง อี วัน วี เอฟ พี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ เอฟ ยู วี เอฟ พี เอ็น สามศูนย์หนึ่ง ที่อยู่ใน ดี อาร์ ในบ้านเราเนี่ยคือเล่นตัวนั้นดีสุด นะครับ ก็ก็เวียดนามพี่ว่า ซื้อรอนะซื้อรอเนี่ยมันก็เหมือนกันเนี่ยนะครับมันเล่น divergence ไหมนะอ่ะเมื่อกี้เรียนจาก NASDAQ มาใช่ไหมครับเนี่ยเวียดนาม time frame day เริ่ม divergence ใช่ไหม ถ้าขึ้นใน new high อีกก็ divergence ครั้งที่สองยังไงก็ปรับฐานใหญ่ เวียดนามก็เราจะปรับฐานใหญ่นะฮะฐานใหญ่ของเวียดนามก็ลงมาก็อย่างมากก็ตรงนี้นะครับ ปรับฐานใหญ่ขาขึ้นนะห้ามหลุดยี่สิบห้า day นะ นะครับหรือหลุดสิบ week นะฮะแค่นั้นเนี่ยสิบ week ก็อยู่ที่หนึ่งหนึ่งแปดสองนะฮะแล้วก็ยี่สิบห้า day ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะ โซน หนึ่งพันสองร้อย เป็นโซนที่สำหรับคนที่จะเข้าใหม่
ผมต้องบอกว่า on ground ของผมเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าปีนี้มันแย่ที่สุดในรอบสิบปี แล้วไม่เคยแย่ขนาดนี้มาก่อน
อืม
คือผมพยายามไปคุยกับธุรกิจต่างๆนะ อะไรสิ่งที่ไม่เคยตกมันก็มันก็ได้เห็นตกจริงไงอย่างธุรกิจเบียร์ที่ไม่เคยตกมาก่อนเนี่ย ยอดขายยังตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย พอยอดขายเบียร์ตกเนี่ยไม่กระทบกระป๋องกระป๋องก็ตกต่อ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอกระป๋องถูกไหมต้องใช้กล่องกระดาษกล่องกระดาษก็ตกอีก และนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง building material เลยนะที่ real estate เนี่ยกำลังถ้าคุณก็รู้ว่ามันมี real estate corporate bond default developer ไม่มีเงินมาสร้างไม่มี liquidity มาสร้าง ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเหล็กซีเมนต์นี่สลบหมดเลยนะ แล้วแล้ว
อืม
แล้ว การส่งออกเนี่ยผมต้องบอกเลยที่กระทบหนักมากคือการส่งออก เพราะการส่งออกเวียดนามเนี่ยมันมันเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี และการส่งออกในช่วง หก เดือนแรกมันลบไป สิบสาม คุณคิดดูว่า activity ในระบบเศรษฐกิจมันหายไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วคุณจะเอาอะไรมาเติม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคน คนที่เขาทำงานเนี่ยนะครับเขาโดน lay off ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คน แล้วคนอีกเป็นล้านเนี่ยที่ถูกลดเงินเดือนหรือว่าถูกหั่น
โอ้โห
โอ ที เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนอยู่ในโหมด save mode หมดเลยคือไม่ใช้เงิน เพราะไม่ไม่มั่นใจว่า
อืม
job secure ในอนาคตจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันคือ local consumption ที่มันมันมันดูไม่ค่อยดีแล้ว แล้วถามว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะกลับมาคำตอบก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ออเดอร์ของอเมริกายุโรปจะกลับมาครับ ผมถามว่าเมื่อไหร่เฟดจะลดดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนคือไม่กล้าใช้เงินกันหมดเลยครับ
เออ
ทุกคน slow down กันหมด อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลย ครับ
อืมครับครับแต่ว่ามัน คือคือแค่ slow down เฉยๆไหมพี่เอกหรือว่ามันอยู่ในจุดที่ถือว่าถือว่าเขาเรียกอะไรคือคือถอยแล้วหรือเปล่าถดถอยหรือเปล่ามันขนาดนั้นหรือเปล่าหรือแค่มันแค่มันช้าลงหมายถึงว่ามันแค่ชะลอลงแค่นี้เองไหมเลเวลมันแค่ไหนฮะ
แค่ชะลอลงนะเพราะเพราะถ้าคุณดู จี ดีพี
อ่า
นะเขาก็โต first half เนี่ยเขาก็โต สามจุดเจ็ด ถูกไหมครับ แล้วเชื่อไหมว่ารัฐบาลเขาเนี่ย
อืมครับ
วันนี้เขานายกประกาศเองเลยนะว่า second half เขาจะโตให้ได้ เก้าจุดห้า เพื่อจะดึงเศรษฐกิจทั้งหมดให้โตถึง
โอ้
หกจุดห้า คุณคิดดูว่าเขาเขามี ambitious ขนาดไหน แล้ว World Bank เนี่ยก็เพิ่งออกมาประกาศนะ
อืม
ดูเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยสงสัยปีนี้อย่างมากก็ สี่จุดเจ็ด ครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับมัน
อืมครับ
slow down กว่าสมัยก่อนที่เขาโตปีที่แล้วโต แปด อ่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อครับครับเอ๊ะแต่แต่อย่างนี้แสดงว่าในเชิงของการที่จะกระตุ้นเนี่ยเขายังมีไพ่ในมือสักแค่ไหนครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้ยเขา คุณรู้ไหมเขาในช่วงที่เราไม่ได้คุยกันเดือนสองเดือนเนี่ยผมบอกเลยเขากระตุ้นแหลกเลยคุณ
เออ ครับ
มาตรการเขาแต่ละอันนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะอ่าผมยกตัวอย่างนะ
อืม
อ่าเขาลดดอกเบี้ยไปสี่หนแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาแล้วเร็วๆนี้คงจะลดอีกหนหนึ่งเมื่อวานนี้แบงก์ชาติเพิ่งออกจดหมายถึงทุกแบงก์เลย
อืม
ต้องให้ทุกแบงก์ขอความร่วมมือให้ลดดอกเบี้ยให้ลูกค้าอีก หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ลงอีก หนึ่งจุดห้า ถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วคุณรู้ไหมผมไปเอาตัวเลขมาดูนะครับในช่วง ในช่วง quarter หนึ่งที่ดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยดอกเบี้ยมันอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ วันนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมวันนี้เหลือ
อืม
ศูนย์จุดสอง ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ลงลงมาขนาดไหนอ่ะลดมาลงมาสี่รอบอันนี้แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดหุ้นถึงขึ้นไง
อืม อ
เพราะเพราะดอกเบี้ยมันลงมาแล้วแล้วคุณอย่าลืมว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาเป็น
ืม
speculator และเป็น investor ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงที่เงินฝากสูงๆเนี่ยเขาก็ฝากไว้หกเดือน วันนี้พอพอพอเงินหกเดือนพอเริ่มครบกำหนดแล้ว
อืม
ฝากแบงก์ดอกเบี้ยลงแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มหมุนเข้าไปเล่นหุ้นแล้วแล้ว property ก็เล่นไม่ได้เพราะช่วงนี้ก็ property ก็ อ่า stagnant เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นหุ้นเลยขึ้นเลย นะครับแล้วนอกจากนั้นมาตรการที่เขาทำผมว่าเขาทำเด็ดๆหลายอันนะเขาลด วี เอ ที ลง สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายัง postpone ค่าใช้อะไรภาษีอะไรต่างๆที่ต้องจ่ายฮะให้ไม่ว่าจะ วี เอ ที Corporate Income Tax นะ postpone ให้จ่ายช้าได้หนึ่ง quarter และนอกจากนั้นเนี่ยกระตุ้นยอดรถยนต์ยอดยอดรถยนต์เนี่ยในช่วงหกเดือนแรกนี่ตกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะอะไรไม่มีกำลังซื้อไงเพราะ ในช่วงอ่า second half เนี่ยเขาบอกเลยว่าค่าจดทะเบียนลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระตุ้นยอดขาย นะครับแล้วแล้วการส่งออกที่ตกเนี่ยรัฐบาลเขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะคุณรู้โอ้โหเขาเปิดตลาดเยอะมากเขาไปเขาให้นะเขาเชิญแขกจากอาหรับยุโรปตะวันออกอเมริกาใต้คณะรัฐบาลเขาก็ไปเยี่ยมตรงนั้นเพื่อเปิดตลาดใหม่หมดเลยอ่ะเพื่อแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขายังเซ็น เอฟ ที เอ กับอิสราเอลเมื่อเดือนก่อนเนี่ยครับ เซ็นเพิ่มมาอีกหนึ่งแห่ง
อืม
แล้วเขายังไปช่วยอังกฤษเนี่ยในการเข้ามาเป็นสมาชิก ซี พี ที พี พี คือผมบอกเลยโอ้เขาทำทุกเม็ดเลยอ่ะเพื่อเพื่อจะทำให้เข้าตามเป้าเราก็ต้องมาดูกันว่า second half จะโตได้ เก้าจุดห้า หรือเปล่าซึ่งผมก็บอกว่ายาก นะครับ
อืมครับแต่ก็ไอ้ที่บอกว่าอ่ายากคืออาจจะไม่ได้ตามเป้าชะลอลงก็จริงแต่มันไม่ถึงขั้นจะเป็นจุดที่เรียกว่าวิกฤตถูกไหมฮะ
ไม่ recession แน่นอนไม่ recession แน่นอนเพราะเวียดนามยังมี
อ่า
retail sale ที่โตสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ retail sale ตัวนี้ที่มันโตเพราะอะไรเพราะมันคนก็ยังมีการบริโภคหนุ่มสาวอย่างเงี้ยนะครับและนอกจากนั้นที่สำคัญคือมีนักท่องเที่ยวเนี่ยจากเดิมที่เขาตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
แปดล้านคนตอนนี้ปรับเป้าเป็นสิบสองล้านคนละ
อืม
และในช่วงเจ็ดเดือนแรกเนี่ยเข้ามาเจ็ดล้านคนเดือนละล้านคน
อืม
แล้วนอกจากนั้นเขาก็ไปเรียนเรียนเรียนวิธีจากเมืองไทยมาครับ ประกาศมิชลินทีเดียวหนึ่งร้อยสามล้านมี one star อยู่สี่แห่ง
อืม
นะและนอกจากนั้นเนี่ยก็ไปไปขยายวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวยุโรป
อืม
จากสิบห้าวันเป็นเก้าสิบวันอะไรเงี้ย คือทำทุกอย่างเลยอะ อะไรที่เขาทำได้เขาทำหมดเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ
อืม
ครับ
อืมอืมครับครับโอ้
แต่ปีหน้าผมว่าปีหน้าทุกอย่างน่าจะ recover แล้วหรือไม่ว่าจะเรื่อง real estate ที่เราเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วหรือแม้กระทั่ง demand ของยุโรปอเมริกาเนี่ย เพราะถ้าเฟด stop ขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามดอกเบี้ยมันเริ่มลดลงเนี่ยออเดอร์มันก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวียดนามก็จะได้อานิสงส์แต่อย่างไรก็ตามตัว
อืม
เอฟ ดี ไอ นี่ก็ยังเพิ่มขึ้นนะเพราะอะไรเพราะว่า China plus one ไงพวกพวก supply chain Apple เนี่ยยังยัง go going on ที่ move โรงงานมาอยู่ในเวียดนาม นะครับและแม้แล้วแม้กระทั่ง Samsung เนี่ยก็มีการขยายอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงครับเวียดืนามยังยัง
อ ม
strong อยู่ครับ fundamental ยังดี
โอ้เวียดนามดีนะครับปีนี้
อืม
ปีที่แล้วใครคนบ่นมีคนด่าเวียดนามว่าเวียดนามไม่ดี
<laughs>
ปีนี้เวียดนามเอาคืนนะเวียดนามปีนี้อย่างดรนิเวศไปเวียดนามปีนี้คงยิ้มอ่ะเออ เพราะต้นปีอยู่ประมาณพันเดียวเองใช่ไหมครับพันหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้สองร้อยสี่สิบก็บวกง่ายๆครับบวกยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อเวียดนามก็
อืม
ก็ก็ดีครับดีดีอยู่แล้วล่ะถ้าถามว่าไปถึง ถามว่าไปตรงไหน ก็ พันพันสาม
อ๋อมีบางท่านบอก เค ซี อี งบออกแล้วอ่าเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยนะครับ
เค ซี งบออกมีปันผลด้วยนะครับสิบตังค์ อืม
อืม
ก็พันสามพันสี่ครับผมว่าเป็นไปได้ปีนี้สวยสวยยอมรับว่าสวยเลย